Stuff for one night.
สวัสดีครับ วันนี้ WhatPhone TV กำลังอยู่ที่งานเปิดตัว Samsung Galaxy Note 2 นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Central World นะฮะ ชั้น 8 กับ Central World Live นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่งานกันเลยดีกว่าครับ ตามผมมาเลยครับ ครับ ครับผมนี่ก็อยู่ด้านบนแล้วครับ จะมีพื้นที่จัดงาน คนเพียบเลยฮะ ครับผมก็ข้างในเนี่ยกำลังจะเริ่มงานนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในฮอลล์มีอะไร ตามผมมาเลยครับ
Of Samsung
เราเข้าไปข้างในเลยดีกว่า
Note 2 will soon begin.
ว่าจะเลนพิเศษให้เป็นเลนสำหรับขี่จักรยานโดยเฉพาะ
Samsung Galaxy Note 2.
และที่สำคัญคือ ปากกาไม่หายด้วย
Multi Window ปากกาไม่หายด้วย
<laughs> เตือนด้วยเตือนด้วย multi window อีกอย่างหนึ่งโอ้ มันเยอะเหลือเกิน
เยอะครับ เยอะครับ เยอะขนาดนี้
มันอยู่ในเครื่องนี้หมดเลย
อยู่บนเครื่องนี้หมด
ผมคือจะบอกว่าถ้าผมจะเรียนรู้ภายในวันเดียวผมเรียนไม่หมดแน่นอนแล้วผมจะไปหาพี่วิชัยตรงไหนล่ะฮะผมพี่ครับมาสอนผมอีกทีผมอยากรู้
คือวันนี้นะครับ เราก็เปิดโปรแกรมใหม่ขึ้นมาเรียกว่า Smart School
คือ
Smart School จะมีประมาณสัก 10 กว่าที่ 20 ที่
ฮะ
นะครับ เราก็จะ อยู่ตามห้างต่างๆนะครับ ผมอยากให้เข้าไปที่ Samsung Mobile Thailand Facebook นะครับ ไปที่อีเวนต์
Facebook ของ Samsung Mobile Thailand
ครับไปที่อีเวนต์
ครับ
เขาจะบอกเลยว่าทั้งเดือนนี้เขาจะอยู่ที่ไหนบ้าง
หมายถึงตรง Smart School เนี่ยนะครับ
ครับ เราไปลงชื่อก็ได้นะครับหรือว่ารู้อยู่ที่ไหนก็ไปที่นั่นก็ได้
ฮะ
วันหนึ่งประมาณ 5 รอบเสาร์อาทิตย์
ไปสอนไปเรียน
ไปเรียนเลยครับ ไปเรียนก่อนเลยครับ ถ้าอยากจะเรียนไปเรียนก่อนนะครับถ้าซื้อ
ผมต้องซื้อไหมฮะแล้วถึงจะไปเรียนได้
ถ้ายังไม่ได้ซื้อไปเรียนก่อนก็ได้ครับ แล้วถูกใจ happy ก็ซื้อที่ร้านได้เลย
อ๋อผมไปใช้เทคโนโลยีได้เลย
ครับ
มี
มีเทรนเนอร์มา
โน้ต มาสอนผม
มีเทรนเนอร์มีคนมาสอนครับ แล้วคุณก็เรียน
และถ้าผมชอบ
แล้วคุณชอบคุณก็ซื้อที่ brand shop เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ WhatPhone TV ก็อยู่กับพี่บ๊อบนะครับ
ครับผม
วันนี้พี่บ๊อบมาเป็นพิธีกรในงานเปิดตัวGalaxy Note 2 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กับเทคโนโลยีที่มีใน Galaxy Note 2 เนี่ยพี่บ๊อบรู้สึกยังไงกับมันบ้าง
คือต้องบอกว่ามันคือมันล้ำหน้าไปซะจนเราไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะสามารถ
ครับผม
เอามาใช้ได้ในโทรศัพท์เครื่องเดียวเท่านั้นเอง
ครับผม
แล้วมันโอ้ปากกานี่ผมนึกว่ามันจะเป็นเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาที่แบบว่าปากกามันก็ใช้ไว้ใช้เขียนแล้วก็หายไป มันสามารถเตือนเราได้มันสามารถมีความอัจฉริยะอยู่ในตัวมันเยอะมากจริงๆต้องบอกว่าโอ้โหมันล้ำอะมันล้ำบอกได้คำเดียวฮะ
ครับ